สวัสดีค่ะ
เอาสิ
ทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยพามาเลี้ยงปลาที่บัชเชนอานที่ทำงานแก เดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่พี่อ้อ อันนี้พี่น้อย
ต้องใส่มาสก์เข้าในร้าน
เออ เดี๋ยวใส่ก่อน เหลือง เดี๋ยวเข้าไปในร้านเลย โอ้โห สองสาวนี้ก็ตักสลัดมาแล้วนะ เดี๋ยวเขาเอาปลามาส่ง
อันนี้โค้กน้องวิ
นี่โค้กน้องวิ ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้ำพี่น้อย
เอาถาดออกไหม หรือไม่ต้อง เอาไว้นั่นแหละ โอเค
ว่าเขาจะเก็บถาดไว้ด้วย
นี่อาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว ปลา อันนี้ปลา อันนี้ทอดหรือว่านาทั่วเอ่ย นี่ชุบแป้งเนาะ เออ อันนี้ปลา
แป้งขาว
โอ้ ชุบแป้งขาว อันนี้ปลาชุบแป้ง ชุบแป้งขาวอย่างเดียว แป้งไม่หนา บางๆ นี่เป็นสลัดมันฝรั่ง เขามีผักต้มให้ด้วย อันนี้สลัดสด เราสลัดสดๆ ที่เราตักมาก็หมดแล้ว โอ้ อันนี้คือชิ้นใหญ่แฮะ มันฝรั่งชิ้นใหญ่มาก เฟรนช์ฟราย เออ อันนี้เอาผมลิซ่ามาโชว์หน่อย
มาแตกไหม
แตก สวยๆ เอาพี่น้อยกินคือกันกับหนู
แกกินเหมือนพี่น้อย
เออ หนูกินเหมือนพี่น้อย เพราะว่าเขาทำงานที่นี่เขารู้ดี หนูกินได้หมด กินปลาเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านน้องวิ ไปนั่งกินกาแฟเม้าท์มอยกัน แล้วค่อยกินข้าวเย็น วันหยุดของสาว
กินแม่นมืดมือที่มื้อนี้
<laughs> เฮายังอ่ะ บ่มีให้เฮ็ดเด้เอ้ย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ถ้าเป็นเมืองไทยไปซอยอีแม่ขายของเนาะ ขายไปแกะ
เดี๋ยวมาซื้อโดนัทนี่ล่ะ แซ่บอยู่เด้
เปิดใหม่ติเอ้ย
บ่เปิดไฟ เปิดแต่โดนดอก
เออ ก็คืออันกับออเดนเบิร์กอัน
อยู่จังซี่มันให้จอดแค่สตุนเดียวเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ข่อยอ่านมันน่ะ ข่อยว่า โอ้ย มันจอดมันเนาะ ดีๆ ว่าพี่น้อยมาเจอ ยืนอยู่ทางหน้า
ครั้งแรกที่นั่งถ่ายในรถเด้ แฟนว่า ไปยืนข้างหน้าไป เขาสิได้อันนี้
เห็นเจ้า
เขาสิได้เห็น เพิ่นว่า ก็เลยพากันย่างมา
แล้วเจ้ากดบัตรเนี่ยเจ้าลงไปนั่น บ่
กดก็ได้
บ่
มันแป๊บเดียว
เพราะว่าเข้า
เดียว เลี้ยวนี่บ่เอื้อย
ไปนี่เลย
เอาติ
เอาไป เออ
ตอนหนูมาหนูเลี้ยวนี่เด้ อันนี้ชูชิ ชูชิที่หนูมากินกับเย็นนะ เออ
มันทะลุไปนี่ได้
อากาศครึ้มเนาะ
แม่นอยู่ บ่แจ้งจะเห็นเฮาเป็นซึมเศร้านะเอ้ย
ไปกินปลาในเมืองกลับมาถึงบ้าน ดื่มชาเสร็จ นั่งเม้าท์มอยกัน อันนี้ทำอะไรพี่อ้อ
ตำบักหุ่ง
ตำส้มตำ อันนี้ผักกาด
กำลังหั่นกะหล่ำ
หั่นกะหล่ำจะกินกับลองผัก
ลองกุ้งแช่น้ำปลา จานอยู่นี่พี่
เดี๋ยวต้องล้างก่อนไหมผักเนี่ย
ปกติพี่
เดี๋ยวพี่อ้อไปล้าง
ใส่ผงชูรสนิดเดียว แต่ชอบน้ำปลา ชอบน้ำตาล
พี่น้อยก็ต้องใส่เบิดเด้อ อันนี้ตำบักหุ่ง
อันนี้หนูวิก็จะปอกกุ้ง เดี๋ยวพี่อ้อเรียง เดี๋ยวเขาเอาน้ำโซดามาใส่มัน
พี่ใช้น้ำตาลหลายออกหวานเนาะ
เอาอันบักนาวใส่อีก
พอดีละ กินกับส้มตำเนาะ
ใส่สิมีถาด
เอาจานอยู่ตรง
หัวหนู ว่ามันโอ่งเลยเด้อเอ้ย
พี่ว่ามันโอ่ง
เอาจานอยู่ตรงหัวหนูเนี่ยเอ้ย เออ
เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวบ่หลาย
เออ จานนี้
พี่น้อยกินกุ้งแช่น้ำปลาไม่เป็น เราก็กินกัน เจ้าให้หนูลวกกุ้งให้ปะ
บ่ บ่ลวก
ก็เคยกินกับข้าวปุ้นเด้อเอ้ย ตำบักหุ่งน่ะ
หนูมีปลาส้มอยู่
นี่ เอาอยู่ในกะละมัง เอาบักเขือเทศใส่ เอาวางสิเลยที่นี่
เออ เอาอย่างสบายแค่นั้น ขึ้นฉ่ายบ่มีหรอก มีแต่ผักอันนี้นะ
เออ เขาก็ใส่แค่นี้
บ่ได้ตั้งใจว่าอิมมีให้มา เด็กก็เลยบ่ได้ซื้อของ
แค่นี้ก็กินนี่มัน
โอ้ย เราดูนะ กุ้งแช่น้ำปลา อยู่เมืองนอกนะเนี่ย
แช่แม่น้ำก่อนไหม
ไปเอาน้ำมาแช่เอ้ย ขวดหนูอยู่ในตู้นะ ขวดน้ำนะ เออ เปิดมาโลด เออ โอ้ย
น้ำตาลแบบนี้พี่ใส่ โอ้ย สุดยอด
หนูเขามาให้ปีใหม่ หนูก็เอาเก็บไว้ในหั่น
นี่แม่นบ่พี่
เออ แม่นเอ้ย นี่พี่เอานี่ใส่ตรงนี้
เธอใช้น้ำโซดานะคะ น้ำโซดานะคะ
ใช่ สะอาดแล้วล่ะ หนูล้างกุ้ง มันจะได้กรอบๆเอาบ่พี่น้อย
โพเซโคเลย
โพเซโค
เอาก็ได้ เอาก็ได้
เจ้าบ่ได้ขับรถดอก เออ
แก้วนึง
เออ ก็ใส่ เออ เอากิน กิน กิน กรึบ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 
ขอโทรมานำติเอ้ย
บ่ ยูทูบมั้ง
ยูทูบคือมันตั้งระบบ
บ่แม่น เออ ไอ้นั่นของไอ้เนี่ย มันสิขึ้นที่อันนี้ มันแม่บง
โอ้ย เจ้าไปสั่งของออโต้ติ
เออ
เจ้าสั่งหยังมาออโต้
โอ้ โดนแล้ว ใช้จาน
เอาเลย เออ จานเนี้ยจานสั่นเลือกเอา เพราะถาดเทิงๆ พุ่น
โอ้
เอาโต๊ะมาขึ้นเอา เอาเก้าอี้มาขึ้นเอา แล้วเอาถาด
เอาจานแช่นี่
แล้วค่อยเอามาเอง
ใส่อันไหน
เทิงหัวหนูค่ะ
สะเล่นมาเฮาสะเล่นมา
เออ ถาดอะ เอาสีไหนก็เลือกเอา
นี่ไงแล้ว น้อยคือบ่นี่
ใหญ่โพด หน่วยเดียวหรือตำบักหุ่งที่สุด
อ๋อ นี่ขนาดพลาสติก
พี่น้อยไม่กินกุ้งแช่น้ำปลา
ปิดได้แล้ว
พี่น้อยลวกเอา โอเค เอากระชอนหรือว่าตักออกเลย
ตักออก
มานี่เดี๋ยวเอาไอ้จานกินแกล้มส้มตำปลา เราไปข้างนู้นกัน นี้กุ้งแช่น้ำปลาเสร็จแล้ว ปลาส้มเป็นยังไง ชิมยัง
อร่อยมาก
ยัง
หนูกินไปครึ่งตัวเมื่อเช้า
ใช้นิ้ว
ใช้มือนะคะ
ได้
กินตัวนี้นะ ตัวนี้เจ้าห่อมือบ้าง
อ่าฮะ เหมือนกัน
ไม่ ให้เจ้าห่อตัวเนี้ย
ถ้ามัน เออ
ไม่เอาหรอ
อือหือ
ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวหนูทำอีก
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวมากินมันไอ้ปลา
วันที่ 15 เดี๋ยวหนูทำอาทิตย์หน้า
โลเท่าไหร่
7 วันเอง โอ้ หนูเฮ็ดเองตัว
มาถามว่าปลาโลเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ตังค์ซื้อไว้ทำเผื่อพี่ด้วย
โอ้ หนูก็ว่าโลแพ็คละหกหรือแปด หนูก็ลืม
เดี๋ยวให้ตังค์แล้วทำเผื่อพี่ด้วยเด้อ
เจ้าเอาถุงก็บอกมา ปลาสองถุงก็เฮ็ดให้ ผง